สวัสดีค่ะพบกับเจ้าหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 21 มิถุนายน 2567 เรามาเจอกันเป็น EP ที่ 14 ของงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 แล้วนะคะ แนวทางนะ ก็จะเป็นทางของเลขเด่นล่างแอนระเด่น แนวทางของหวยช่างคม แนวทางของบ้านไผ่เมืองพล แนวทางของแอดสุย แนวทางของชุด 2 ตัวล่างเสือคิมนะคะ แล้วก็แนวทางเลขดับแอดระเด่นนะ เราก็มาเริ่มดูกัน เริ่มที่ทางของแอดระเด่นซึ่งเป็นเด่นล่างนะคะ เด่นล่างที่มี4ตัวสำหรับที่แล้วเข้าไหมเข้าที่เลข1นั่นเอง 1 อยู่ที่หลักหน่วยล่างนะคะ ในงวดนี้นะคะแอดระเด่นให้มาแนวทางเด่นล่าง4ตัวที่ 5 6 7 8 นะคะ 5 6 7 8 งวดนี้จะมาล่างไหมเราก็ลุ้นกันนะ เด่นล่างแอดระเด่นนะคะ เพิ่มเติมมาอย่างไรเจ้านี้จะลงให้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยหวยช่างคม เจ้านี้เป็นแนวทางบนล่างนะคะงวดที่ให้วิ่งบนล่างที่ 3 รอง 2 ให้เลขติดมานะคะ 8 9 0 นะ ชุด 2 ตัวนะคะก็จะมี 20 30 29 39 28 และ 38 แล้วให้ 3 ตัวมาคือ 730 นะคะงวดนี้จะเข้ามาเราก็ลุ้นกันนะหวยช่างคมนะคะ เจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะคะ งวดไหนได้มาก็ลงให้เนาะ <laughs> ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของบ้านไผ่เมืองพลงวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะหลุดไปนะคะสำหรับแนวทางฉบับบ้านไผ่เมืองพลชุดที่เป็นเลขเด่นแล้วก็ชุด 2 ตัวนะคะ ในงวดนี้ให้มาเหมือนเดิมแอดก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ฝั่งซ้ายมือแอดเป็นแนวทางเลขเด่นนะคะ งวดนี้ให้เลขเด่นที่ 370 นะ 370 นั่นเองนะคะ และฉบับที่2ฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นทางชุด 2 ตัวนะคะ ให้มาก็จะมี 08 09 18 19 68 69 78 และ 79 งวดนี้นะมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะแก้มือหรือเปล่านะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของแอดสุยนะคะแอดได้มาเป็นแนวทางเป็นชุดหางเดียวนะเป็นชุดหางเดียวให้มาคือ 27 หางเดียวนะคะ เพิ่มเติมชุดเต็มอย่างไรจะลงให้นะแอดสุยเอาชุดเต็มนี้เอาชุดเน้นนี้ไปก่อนนะคะ 27 ใครชอบก็จัดไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน แนวทางของ แอดเสือคิมจังเรานะซึ่งเป็นแนวทางชุด 2 ตัวล่างนะคะ ให้มาในงวดนี้นะก็จะมี 73 74 75 83 84 85 93 94 แล้วก็ 95 นะคะ งวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นไงจะเข้าไหมชุด 2 ตัวล่างเสือคิมจังเรานะคะ เจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะงวดไหนได้มาก็ลงให้นะคะ ต่อไปนะคะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับแอนและเด่นซึ่งได้มา2ฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมืองวดนี้นะคะก็ให้ดับบนที่3นั่นเองนะคะแล้วก็ให้ดับล่างที่4นะคะงวดนี้จะผ่านไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับเลขดับแอดจะลงที่ท้าย EP แต่บาง EP อาจจะไม่มีนะคะก็ท่านที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลยนะคะหรือแนวทางไหนที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาได้เลยนะค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะลงให้ทั้งหมด4 EP คือ EP ที่ 11 12 13 และ 14 นี้นะคะก็รอดูกันแอดก็จะ อัปโหลดลงให้ดูให้ชมกันนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้แอดตลอดมานะคะแอดก็จะลงทางให้เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะยอดวิวจะน้อยหรือไม่นะก็ลงให้เหมือนเดิมนะตราบใดที่แอดยังมีการเสี่ยงโชคอยู่นะคะแอดชอบนะคะก็ลงให้ตามความชอบของเรานะคะ ค่ะแล้วเราเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ